จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮากลับมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับหุ้นสามรัฐวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะของหุ้นอังกฤษเนาะ หุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน ก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้สองกับสามไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสามจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสี่กับเด่นห้า ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสี่วิ่งรูดก็ให้ห้ากับสี่ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หกจ้ะ ไปเบิ่ง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะเฮาก็ให้แนวทางเนาะจ้ะเนาะให้เล่นไปกลับนำ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเป็นจังไดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมไปแล้วเนาะจ้ะเนาะถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเราจะเอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า